สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายน อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจคอร์สเรียนทองคำออนไลน์นะครับ นักลงทุนสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี ด้านล่างได้เลย หรือจะเป็นในส่วนของตัวสินทรัพย์ทางเลือกกับอาจารย์พี่หมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดัชนีดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย รวมถึง NASDAQ ครับ ช่วงนี้คือคนกำลังฮิตเทรดมากเลยนักลงทุนครับ ใครสนใจเรียนเชิญนะครับ วี ที Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรี ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ Forex for You กับ PROMOTION ใหม่ครับ ชิงทองคำมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ ใน PROMOTION สะสมแต้มแลกทองคำ และการรายงานข่าวสารในครั้งนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนจากทาง เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับสถานการณ์ในช่วงเช้านี้นะครับดูเหมือนว่าตลาดจะอยู่ในช่วงของการปรับฐานตามหลักของเทคนิคนะครับสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมีการขยับปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางเลย แต่ก็ยังมีพละกำลังที่ไม่ได้ต่างกันกับสกุลเงินยูโรมากมายเท่าไหร่นักนะครับถามต่อว่าเอ๊ะคุณครับแล้วสรุปแล้วเมื่อคืนนี้เนี่ยคุณพอเวลแถลงเป็นยังไงบ้างหลักๆก็เหมือนที่เราได้แจ้งกันเอาไว้นะครับนักลงทุนว่าไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับกับการแถลงของคุณเจพอเวลเพราะว่าก็จะเป็นการแถลงคล้ายคลึงกับของเดิมที่เราเคยได้ยินกันมาอยู่แล้วนะครับพร้อมทั้งคุณพอเวลเนี่ยยังมีการเน้นย้ำเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของตัวเงินเฟ้อด้วยนะครับเขาบอกว่าผมเนี่ยมีความมั่นใจอย่างมากเลยนะครับในการคาดการณ์เกี่ยวกับเงินเฟ้อว่ามันจะเป็นอะไรแค่ชั่วคราวเท่านั้นแหละการพูดขึ้นมาของคุณพอเวลแบบนี้นะครับนักลงทุนก็เลยไม่ได้สร้างแรงหนุนอะไรมากมายให้กับตัวดัชนี Dollar Index ครับทำให้ตัวดอลลาร์เนี่ยมีการขยับปรับตัวลดลงนะครับหลุดในส่วนของตัวแนวที่เราได้มองกันเอาไว้ตั้งแต่ในช่วงของคืนที่ผ่านมาเรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อคืนนี้นะครับดอลลาร์มีการขยับปรับตัวอ่อนค่าลงมาเนี่ยนะครับแตะที่ low แถวๆประมาณ เก้าสิบเอ็ดจุดหกสี่สาม ครับ เก้าสิบเอ็ดจุดหกสี่สาม ปัจจุบันมีการย้อนกลับขึ้นไปเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้าสี่ พร้อมที่จะทดสอบกับแนวรับเก่าซึ่งตอนนี้แปรเปลี่ยนมาเป็นแนวต้านใหม่แล้วที่ระดับ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดสองแปด ครับเราก็ต้องมาลุ้นกันแล้วนะครับเพราะถ้าหากว่าดอลลาร์สามารถมีการขยับปรับตัวขึ้นได้แต่ถ้าไม่สามารถผ่านแนวต้านดังกล่าวได้และมีการย่อตัวลงมานั่นหมายความว่าบรรดาสกุลเงินหลักของเราเนี่ยก็อาจจะฟื้นได้อย่างชัดเจนนะครับยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐครับเมื่อคืนนี้ก็มีการปรับตัวร่วงลงมาเหมือนกันนะครับอย่างในช่วงเช้านี้ก็ยังถือว่าอยู่ในทิศทางแดนลบติดลบไปประมาณ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ครับทุกท่านถามว่าเอาคุณทำไมถึงติดลบล่ะครับก็แน่นอนครับเวลาที่ธนาคารกลางได้ออกมาพูดเน้นย้ำเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของตัวเงินเฟ้อว่ามันจะเป็นอะไรที่ชั่วคราวเท่านั้นเองก็เลยทำให้ตัวของยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยไม่ค่อยมีแรงสนับสนุนเท่าไหร่นะครับมีการขยับปรับตัวร่วงลงมาครับมาดูการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำกันสักนิดหนึ่งครับเมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ายังไม่ได้รับแรงสนับสนุนอะไรมากมายนะครับยังคงวิ่งวนเวียนอยู่แถวๆบริเวณโซนแนวที่สำนักข่าวแจ้งไว้เมื่อวานนี้ซึ่งก็คือ หนึ่งพั พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ คาดว่าช่วงสายๆวันนี้อาจจะเริ่มมีการเลือกหน้าครับนักลงทุนก็ต้องจับตาดูนะครับว่าทองคำจะอยู่หรือจะไปดี แต่ถ้าเกิดว่าเราลองดูในเรื่องของความสัมพันธ์ของตลาดแล้วเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าดัชนีฟิวเจอร์สในช่วงเช้าวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย รวมถึง NASDAQ เนี่ยก็ยังคงบวกอยู่ทั้งตารางครับ นอกจากคำแถลงของคุณเจพอเวลแล้วเนี่ยที่ไม่ได้สร้างแรงลบอะไรให้กับตลาดนะครับยังมีแรงหนุนจากคุณเดลี่ด้วยนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในเฟดได้ออกมากล่าวว่าเฟดเนี่ยยังไม่ได้มีการพูดคุยเลยนะครับคุณเกี่ยวกับในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยประโยคนี้ถือว่าเป็นประโยคหลักครับที่ประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโกนะครับได้พูดมาในช่วงของคืนที่ผ่านมาครับทุกท่านก็เลยทำให้ในส่วนของตัวตลาดเนี่ยเหมือนจะขานรับในทิศทางที่ดีนะครับดอลลาร์ก็มีการปรับตัวอ่อนค่าด้วยแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นปัจจัยแค่เพียงระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับเพราะยังไงแล้วเนี่ยข่าวการประชุมครั้งล่าสุดมันก็จะยังคุมกราฟอยู่ในตอนนี้ครับผมเอาละครับนักลงทุนครับและนี่ก็คือการสรุปสถานะตลาดประจำช่วงเช้าวันนี้สวัสดีครับ